ฮัลโหลครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านผมด้วยผม Pha และแน่นอนว่าท่านกำลังชมช่องนี้ว่า Tomorrow เนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเอ่อ ไอ้ผมแน่นอนว่าสักหลายรอบแล้ว เออโอเคผมว่างแล้ว เออคือผมจะมี ไอตอนที่ผมไม่ได้ลงคลิปอะคือแบบว่า อ่าตอนนี้วันนี้นะสมองรวน โอเคผมเพิ่งกลับมาจากการสอบ เจ แอล พี ที หรือว่าระดับภาษาญี่ปุ่นอะไรนั่น ใช่ก็นานแหละนะ ซึ่งโอเคหลังจากนี้ก็จะมีคลิปออกมาเยอะแยะแล้ว เพราะว่าผมไม่ต้องอ่านหนังสืออะไรพวกนั้นละ คือมันจบไปแล้วอะเอาง่ายๆฉะนั้นแหละนะ ฮ่าฮ่าพวกนายก็เตรียมตัวดูคลิปฉันได้เลยแหละ คลิปฉันจะออกมาจำนวนมากๆมหาศาลไม่หรอกนิดเดียว อ่ะอ่ะลงทุกวันเหมือนเดิม อ่ะจังหวะนี้คือเราจะลงทุกวันเหมือนเดิมแล้วไม่ไม่โม้ ไม่โม้ละไม่โม้ละเอ้ยทำไม reconnect อีกแล้ววะ มันเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ เน็ตผมก็ดีไม่ใช่เหรอโอ้ เอ้ยกระต่ายวับ สุดยอดครับผม แม่ แต่เน็ตที่ใช่ใครๆก็ไม่ชอบครับผม อะไรวะเนี่ยกระต่าย warp ได้ด้วยโอ้โห สิ่งมหัศจรรย์อันดับที่ แปดของโลกโอ้โหกระต่าย warp ผม แม่ สุดยอดจริง เบอร์สิบวะ สู้ได้ป่าวะ อึ๊บ แป๊บหนึ่งรอดูก่อนรอดูก่อนสู้ได้ปะ สู้ถ้าสู้ไม่ได้ก็ค่อยถอย ฮัลโหล guys คือผมจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะใช่ไหม คือถ้าไปเป็นอย่างนั้นจริงผมจะได้ เอ็กซ์ พี ประมาณสองร้อยนะ ร้อยสี่เก้าห้าห้าไม่คุ้มไอ้ที ขอโทษในคำหยาบด้วยผมแต่ว่านั่นแหละร้อยสี่เก้า ตีกวางแบบเนี้ยได้เท่าไหร่ได้แปดหก โอ้โหแล้วกวางค่า จัดการอย่างง่ายด้วยนะครับผม แม่ เรียกได้ว่า ส่วนเสื้อเสื้อใส่ไปแล้วโอเค quest ส่งได้ตอนเวลเท่าไหร่นะ เวลเจ็ดปะ โอ้โห แล้วนี่นะเวลเจ็ดเลยเหรอ ตอนนี้ผมเวลอะไรเวลห้า บ้าบ้าบ้าเอ้ย นี่มันอะไรกัน Rpg จริงๆเลย เวลเจ็ดโอ้โห อุ้ย พี่ชาย เวลเจ็ดเลยเหรอ โอเคระหว่างนี้ก็นะ ชึบชึบ เอ่อฮะ ระหว่างนี้ก็ ปาไปเรื่อยๆนะโห แม่ เออ มันมีตัวอะไรเวลเก้าบ้างอ๋อนั่นไงเวลเก้าผมเจอเวลเก้าแล้ว ผมเจอตัวละครเวลเก้าแล้ว ตัวเวลเก้า ซึ่งถามว่าตัวเวลเก้านั้นดีไหมดีครับผมมันทำไมจะไม่ดีล่ะ โคตรของโคตรดีครับผมตัวละครเวลเก้า เออเอาจริงก็ไม่ดีขนาดแล้วเออถ้าเกิดว่าผมขึ้นไปด้านบนได้เนี่ยผมจะแบบว่า ตัวใหญ่ตัวเป้งนะผมเพราะว่า เวลผมอาจจะขึ้นไวมากๆเลยก็เป็นไปได้นะผมเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันมันสามารถ stack กันได้เยอะ ล่างก็ stack ได้ผมแต่ว่ามันแบบว่ามันอยู่ไกลกันนิดนึงเดี๋ยวมันจะกลับไปที่เดิมมันเหนื่อย มันวิ่งเหนื่อยแล้วมันมันมันไม่สนใจผมมันกลับไปที่เดิมมันเลย อะไรประมาณนั้นแหละ ผมก็ต้องแบบว่ารักษาระยะห่างหน่อย นะครับรักษาระยะห่าง กับกวางพวกนี้หน่อยแต่เราต้องแบบปานีประนอมผม ปานีประนอมเข้าไป ปานีประนอมเข้าไป นี่เห็นดีกันแน่ เออโอเค โหแล้วส่ง เวลเจ็ดซะด้วยโอ้โห ยังต้องอัพ damage ล้วนๆแล้วไหมเนี่ย จะได้ตีเร็วๆผมว่าใช่อัพ damage ผมว่าใช่ ไม่เอ่อรุ่นรุ่นนี้ไม่พูดเล่น กวางเวลสี่กับกระต่ายเวลสี่ เฮ้ยไอ้นี่มันจะลาดผมเหรอ ไอ้ไม่ใครเนี่ย ไม่ไม่ใครเนี่ยฮัลโหล โล่อันนี้คือโล่โอ๊กซึ่งแน่นอนว่า เวลสิบ เฮ้ย เวลสูงอย่างเว้ย เฮ้ยเวลหกแล้ว โอ้โหไหนมีอะไรบ้าง Dodge Chance Cooldown Rejection โอ้โห Attack Speed Attack Power Attack Power ผมตีสิบสองนี่ผม เรียกได้ว่า ตีแรงขึ้นนะผม อือหือ สุดยอดนะผมสุดยอดสุดยอดตีแรงขึ้นแบบนี้ ผมนี่ปลาบปลื้มใจจริงๆเลย นั่นหนึ่งนะเอ่มอาวุธนี่มันต้องใช้เวลเท่าไหร่นะ เวลเจ็ด แต้มบอยเวลเจ็ดเลยเหรอ เวลเจ็ดเลยเหรอ โอ้โหแล้วพอเวลสูงๆปุ๊บผมก็แบบว่าได้ได้ได้ตัวเวลต่ำๆนี่แบบว่าค่อนข้างจะได้น้อยลง ซึ่ง นั่นเป็นอะไรที่แย่นะของผมเป็นอะไรที่แย่มากเพราะว่า เออเอาจริงๆเออเอาจริงๆเขาก็กันเขาเขาก็กันไม่ไม่ให้ไม่ให้เราแบบว่าปั๊มอะไรพวกนี้กันนะอืม เอ้ยสวัสดีกวางเวลสิบ แล้วตามจริงผมรีผม อันนั้นกวางก็ได้นี่หว่าใช่ไหม คุณอาจจะได้ยินเสียงแบบว่าเสียงดังนิดไม่นิดนึงจากด้านหลังผมนะผม นั่นคือเสียงแมวผมว่าแมวผมมันเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้ ก็นะครับผม แมวผมมันเล่นอยู่ ก็ไม่แปลกผมที่จะได้ยินอะไรพวกนี้เป็นปกติอยู่แล้วผมสำหรับคลิปอะไรพวกนี้สำหรับผม แล้วก็ผมเออผมคิดว่าน่าจะเป็นปกติของคนเลี้ยงแมวผมว่าเสียงมันไม่มีเสียงอะไรพวกนั้นเพราะว่าแมวมันวิ่งเล่น ส่วนส่วนเจ้าของส่วนเจ้าของนะเจ้าของเล่นเกมครับผม เจ้าของอะไรเล่นเกมอยู่ จะว่าดีแล้วผมถือว่าดีเลย ฟืดฟืดโอ้โหสามตัวเลยเหรอ สามเลยเหรอพี่ พี่ เลือด ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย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 โอเค วิ่ง วิ่งเล่น โอเคได้อยู่ ยังได้อยู่ยังไม่อันนั้น แต่อีกตัวหนึ่งมันติดต้นไม้เอาเซ็ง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  ต้นไม้บ้าเลยต้นไม้บังต้นไม้น่าเกลียดต้นไม้น่าน่าสมเพช ให้กับคุณได้รับฟัง ซึ่งเออผมก็ไม่นินทาเพื่อนร่วมห้องตัวเองแล้วกันนะ เพราะว่าเออเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนร่วมห้องผมมันมันมาเจอคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่า ไม่หรอกมันมันไม่น่าเจอหรอกเออ ยกเว้นผมจะดังมากกว่าใช่ไหม อืมก็นะเพราะว่าเอ่อเพราะว่าเพื่อนร่วมห้องผมส่วนใหญ่มาเล่นอะไร อาร์ โอ วี Roblox เอ่อ บางคนก็เล่น Valorant อะไรแบบนั้นเออเป็นอะไรแบบนั้นไปนะผม ส่วนผมเล่นนะฮะเล่นเกมชิลๆสบายๆผมไม่เล่น multiplayer เล่นบ้างนิดนึงก็คือ Roblox นั่นแหละที่ multiplayer ที่ผมเล่นนะ เอ้ย อัพได้แล้วนี่โอ้โหเวลเจ็ดแล้วครับผมจังหวะนี้ ไปไปเอากางเกงกางเกงใส่ได้ตอนเวลแปดโอ้ my god Holy god damn boy ส่งสองรอบ สวัสดีอืมต่อไปก็ correct ว่าได้เกาะได้โล่ครับผม ใส่ตอนเวลแปดว้าว น่ามหัศจรรย์ใจจริงไหมผมโอ้ย ห้าสิบ เซวอ นี่ได้มาแปดเอ็ด เรียกได้ว่า ก็เยอะแหละครับ ก็เยอะแหละครับ เอ่อโอเคเอ่อ เอาประมาณนี้พอ ไหนดูซินี่โล่กับดาบซื้อดาบดีกว่า ต่อไปก็โล่ดีไหมโล่ โล่ใส่มือไหนโล่ใส่มือซ้ายหรือขวาวะน่ะ ถ้าหัวไหมผมผมซื้อโล่มาด้วยดีกว่า เออโล่ตอนนี้คือเวลหกใช่ป่ะผมต้องต้อง เออซื้อมาแล้วแหละเพราะว่าโล่เวลต่อไปมันแบบว่า ใช้เวลโคตรจะเยอะเลยครับผม ซึ่งแม่งโคตรน่าเกลียด โอเคต่อไปผมก็ไปจัดการตัวของ เจ้าหมูป่า หมูป่าตรงนี้ครับผม สวัสดี หมูป่า เพื่อที่เอ่อจัดการหมูป่าตรงนี้เพื่อที่จะ drop เขี้ยวของมันมานะครับผม ซึ่งก็แน่นอนว่า หมูป่าตรงนี้ได้เวลเท่าไหร่วะ ร้อยเก้าสิบก็ถือว่าเยอะนะครับผมเยอะเยอะเยอะ ถือว่าเยอะเลยครับสำหรับผู้เริ่มต้นแบบผม โอเคผมต้องเก็บประมาณสิบอัน เอ่อซึ่งแน่นอนว่า stack มันดิ อ่า หมูป่าผมจะโจมตีแรงนะผมแต่ว่าผมมีโล่ผมผมผมบล็อกมันได้ คือมันคือมัน เพิ่มเฮ้ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การบล็อกของผม แบบว่าตามจริงตามจริงก็ต้องอัพ dodge นั่นแหละอัพ dodge แบบว่าหลบหลีกอะ dodge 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 มันอ่านว่า dodge แบบว่าช่างหัวมันเถอะ ก็ได้ครับผม เอาผมส่งเอ่อผมเก็บครบสิบอันแล้วผมปิดคลิปเลยดีกว่า แน่นอนครับ ช่องผมนี่เป็นช่องชิวๆแล้วผมจะปิดคลิปตอนไหนก็ปิดนะผม ซึ่งเราเราจะชิวแบบนั้นไปตลอดมันก็ไม่ดีครับผมเราต้องแบบว่าวางเป็นกระบวนการ ความคิด เฮ้ยสามตัวเลยเหรอ ไหวเปล่าวะเฮ้ยไหวไหวไหวดาบผมตีแรง นี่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  แต่ก็เกือบไม่ไหวอยู่นะไม่เกือบไม่ไหวอยู่นะ ก็ได้อยู่นะก็ไม่ธรรมดานะ ผมมันไม่ธรรมดาถ้าจะหมูน่ะนะกาก คอนฮัสจริงๆเลยนะเจ้าหมู ก็ได้แหละ ชึบชึบชึบ โอเค เอ่อ สู้เวลสิบสองเลยเหรอ ได้ป่าวะ เอ่อ มิส มันมิด มันมิด เป็นมิดยูนิเวิร์สเลยอะ เฮ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้ว ยังได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้แล้ววิ่งวิ่ง เฮ้ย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 พี่พี่ ใจเย็นพี่พี่ โอเค ให้ตายดิไล่โคตรโหดเลย แล้วตัวดักเดียวตัวที่ดักด้านหน้าเข้ามาตีผมต่อ ไล่เขาโคตรโหดเลยแม่ง ว่าผมจัดการเฉพาะตัวที่อยู่ด้านบนนี่น่าจะดีกว่า จัดการตัวเฉพาะที่อยู่ด้านบนผมจะเป็นอะไรที่ก็น่าที่จะ safe กว่าผมคิดอย่างนั้นนะ เออ หิวเลือด โอเค โอเค ผมว่าผมน่าจะต้องใส่ คราฟชุดมาใส่แล้วล่ะ ซึ่งชุดคราฟย่อๆได้ว่า ยังไงนะ อย่างน้อยอาอย่างน้อยมันมันมันต้องดีกว่าชุดที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันอ่ะ เดี๋ยวขอดูกันว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง ในส่วนของ Helmet Armor เอ่อ นั่นแหละ Helmet Armor แล้วก็รองเท้า ไหน Shield Helmet เนี่ย Helmet Helmet สิบสามบวกสิบเอ็ด ไม่มีสักอัน โอเค ใช้ ใช้เหล็กห้า เชดอะ เชดต้องเป็นอันนี้โดยเฉพาะ เชดต้องเป็น copper เท่านั้น เออถ้างั้นก็เอา tin bucket hat แล้วกัน hat head hat hat อะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ เอาเป็นว่า ก็ประมาณนั้นแหละ เออ ขุดดีกว่า โอ้โหย ฟึบ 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 อืม ชึบ ชึบ เออ โอเค ผมต้องตัดต้นไม้ด้วย เพื่อที่แบบว่าจะไปแบบว่า เอา pickaxe ใหม่ เพื่อที่จะให้ ตีแรงขึ้น ประมาณนั้น หรือไม่ก็ตีแร่ได้หลากหลายขึ้น ไปใช้เท่าไหร่ Axe โอเค pickaxe ใช้ tin pickaxe ใช่ไหมใช้ oak board แล้วก็ tin สอง เดี๋ยวเอา tin มาสักให้หมดเลย oak board ก็คือเราจะใช้ไม้โอ๊กเนาะ อันนี้ oak log โอเค แต่ละอันใช้เท่าไหร่ แต่ละอันใช้ห้า ตัดอีกสักไม่กี่ต้นก็ได้แล้วมั้ง โอเค อ๋อมันต้องอันนั้นด้วยเหรออ๋อพอโอ้ยมันต้องอยู่หน้าโต๊ะครับด้วย แย่ยังเลยฮะ Rubber Axe ใช้ สองเหมือนกันแล้วก็ tin หนึ่ง ซึ่ง เอามาก็ได้ เร็วขึ้น เราต้องไปขุดเพิ่ม ชึบ ชึบโอเค ที่เอ่อระหว่างเดินไปก็ขุดแร่นี้ไปด้วย ผมว่าได้ ได้ด้านบนด้านบนอาจจะมีคอปอาจริง บ้าเอ้ย สายข้างล่างนั้นเราว่า สามอันสี่ อุ้ยนี่ไงเวลมันเริ่มน้อยลงแล้วเพราะว่า tin ore มันเริ่มแบบเวลของเก่าแล้วไงผมเริ่มแบบเชี่ยวชาญนะผมเชี่ยวชาญชำนาญแต่ว่าเวลฐานก็ยัง ลดลงไปด้วย บ้าเอ้ย ช่างมันนะผม ชึบมันได้ประมาณ นิดนึงนะผมต้องขาดอีกประมาณสัก ขาดอีกสามอันหมายถึงสาม สามแร่ดิบ สองโอเค ปิ้ง เออตามจริงผมน่าจะ craft helmet ก่อนนั้นเพราะว่า helmet มัน request เวลห้าโอเคเข้าใจมัน craft ไม่ได้ เวลห้าเหมือนกัน steel นี่แบบว่า หายากของ steel สำหรับผมนะสำหรับผมคือ steel มันค่อนข้างจะ แพงครับผมมันแพง แพงจัด โอเค equip เลยนี่ได้มาแล้วหมวกสุดเท่สุดอลังการ หมวกถังโง่ๆสำหรับคนโง่ๆแบบผม นี่เล่นเล่นเล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดแล้วผมผมรู้ว่า เอ่อ Warrior Request level สิบสอง ไปเถอะ แค่ผมไปเอาตัวของ เอ่อ อีคลิปก่อน โอเค เอาตัวของ X นะผม X ซึ่งแน่นอนว่า X สักพักมันใช้เวลห้านั่นไงกูว่าแล้วเวลห้าจริงด้วย อะไรวะ การตัดไม้ทำลายป่านั้น กินระยะเวลาไปนานอยู่นะครับอุ้ยได้มาสิบอันเลยโอ้ย ไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าไม้แทบจะหมดป่าเลยทีเดียว ก็นะ ผมก็ตัดไปมากเยอะอยู่แหละไอ้ฝั่งเนี้ย โอ้ยอย่าบอกขาดอะขาดอีกอันเหมือนขุดเป๊ะเลยไอ้ สลัดผักเลย เราห้ามพูดคำหยาบผมอันจริงผมก็พูดได้แหละเออเพราะว่านี่มันช่องผม ผมคุณจะดูว่าเรื่องของคุณคุณจะไม่ดูว่าเรื่องของคุณ นี่มันช่องกู แต่เราเป็นแบบอย่างที่ดีผมแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ของ เผลอเผลออ่าเผลอเผลอคนที่ดูผมอายุมากกว่าผมอีกมั้งเนี่ย ก็ผมก็ อ่ะ ผมเป็นแฟนคลับซันนี่เขาเกตนะผม ชนแก้วไม่ใช่ <laughs> แฟนคลับซันนี่เขาเกตผมแฟนคลับซันนี่เขาเกต โอเคเก็บขวานเก็บอะไรที่มันไม่จำเป็น สิ่งของที่ผมเคยได้หรือสิ่งของที่ผมไม่เคยได้หรืออะไรก็ตาม เก็บมันไปซะ move on โอเค อืม อันนี้ขายอันนี้เก็บไว้ โอเค ขาย sell you want sell โอเค ทำไมฉันจะทำไมฉันจะไม่ want ล่ะ ฉันต้องการอยู่แล้วนะเพราะว่าฉันไม่รู้จะไปทำอะไรได้ โอเค เอ่อก็ผมก็สำหรับครั้งนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันนะผมครั้งนี้ก็อาจจะแบบอึมครึมบรรยากาศดูเงียบเหงานิดนึงครับผมเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากการสอบ เจ อาร์ พี ที นะก็ รีบมาอัดให้ท่านผู้ชมเห็นเลยครับตามจริงแบบผมคิดว่าผมมีอีกเกมหนึ่งนะมันเห็นผมเห็นไหม มันไม่ค่อยมีคนอัดกันอ่ะเออเดี๋ยวถ้างั้นก็ พรุ่งนี้ค่อยลงแล้วกันนะเออพรุ่งนี้ค่อยอัดนะผมก็โอเคก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเจอกันใน Tomorrow ผมบ๊ายบาย